อ่ะเบิ่งทีมงานกำลังลุ้นอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ คุณ โอ้ ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสะไหวพารวยครับ เมื่อนี้ก็มากลางแถมข้ามกลางสายฝนครับ เอฟ ซี ผม มาขอโชคจอมปลวกดอนปู่ตาครับ เอฟ ซี ครับ ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของจอมปลวกดอนปู่ตา เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ผม เป็นเลขธูปดอนปู่ตาครับ เอฟ ซี ผมมางวดก่อนบริจุดเลขธูป แต่ว่า อ่าเลขอยู่ข้างจอมปลวกเข้า ลาว ครับ เอฟ ซี ผมสี่โตนะครับเนาะแต่ว่าเป็นตัวสลับกันครับ เอฟ ซี ผมบ่ตรง อ่ะมางวดนี้เฮาสิพากันมาจุดธูปอ่าขอโชคขอลาภจากดอนปู่ตานะครับเด้อ เอฟ ซี ผม
ขอโชคโชคเออ
เป็นเลขธูป
เออ
อ่าดอนปู่ตาเนาะ
ขอโชควันที่สิบหกเนาะ
โอ้ขอวันที่สิบหกเลย
สิบหก
โอ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
้ ครับผมมาท่ามกลางสายฝนครับเอฟซี
มาตามกลางสายฝนเด้อเจ้าปูเจ้ายาเจ้าที่เจ้าท่าเจ้า
ครับ อ่าขอโชคขอลาภเด้อปู่เอ้ยอืม
อ่าทีมงานมา
อืมอืม
ขอโชคฝาก เอฟ ซี
ครับ
ให้เฮงเฮง ปังปัง
ให้
เอาอธิษฐานเอา
คลิปนี้
อืม
ขอเอาพี่น้อง
อ่า เอฟ ซีขอเอาเด้อครับเด้อ
ผู้ใดเห็นผู้หนึ่งเห็น อืม
อืม
โชคไปมัน
อืม
อืม
โอ
อ่า
้
โชคจอมปลวกพี่น้องเนาะไม่มาคุยกัน
อืม
ดอนปู
ครับจอมปลวกดอนปู่ตา มีแห่งเดียวในอุดรครับ เอฟ ซี ผมอืม
จอมปลวกงามงาม
เออจอมปลวกงามครับ เอฟ ซี ผม อ่านั่นเป็นเลขเป็นธูปด้วยครับได้สิจุดมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับ
ว่าจะโดนน้ำเดี๋ยวจะซ่อนไว้สักหน่อย
อืม
อืมเอารอติดตามเป็นพร้อมกันครับผมเนาะ
ครับ
บรรยากาศพี่น้อง
อ่า
ครับฝนตกพี่น้อง
นะ
ท่ามกลางสายฝนครับ โอ้
ตกครับ
เอา
ยังครับผมได้แล้วแล้ว
ครับ
ได้มาแล้วเราจะมาขอเพิ่น เอาขอให้ออกมาสามตัวตรง
หัวสามตัว
ครับ ขอสามตัวตรงเลย
แปดเก้าแปดเด้อเนาะ
เออ
วันที่สิบหก
ให้มันแตกเหมือนแปดเก้าแปดนะ
เออ
เออให้มันแตกมันแปดเก้าแปด
โอ้แตกตรงๆเลยแปดเก้าแปด
ขอตรงๆเด้อปู
ครับผมอืม
ยา
เอารอติดตาม
อ่า
มา
บรรยากาศนี่นะพี่น้อง
รอลุ้นไปพร้อมกันครับ เอฟ ซี ครับผม แวร์เลขทูบที่ได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เป็นงวดประจำวันที่สิบหก
สิบหกค่ะ
พฤศจิกายนเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี ครับผม เทิงฝนกระตก นะ
เอาลุ้นไปน้ำกันด้วยว่าผู้ใดซองเห็นเป็นตัวใดพี่น้อง
อ่าส่องส่องไปก่อน
ครับผมอืมอืม
ผู้ใดซองเห็นเป็นตัวใด
อืม
อืม
ก็ซองไปเนาะคอมเมนต์เข้ามาครับ
อืม
ครับ
อ่า
ผมเนาะ
ผมอืม
ส่องไป
อ่า
ขึ้นไหนกันล่ะพอไหวเอ้ย
เออ
เข้ามา
ฝนสิตกพี่น้องคอยกระจุดยากยากพี่น้อง
อืม อ้าวมันถือฝนเด้ เออจะได้สามตัวหรือสองตัวเนาะถูกนี่เนาะ
อืม
อ่าได้ขั้นได้สองกับตัวก็แสดงว่าคนไห้เลขล่างครับ
เออ
อืม
อ่าขั้นได้สามตัวก็แสดงว่าเป็นเลขบนนะครับเนาะ
เหรอ โอ้
อืม
อืมเอา
อืม
กำลัง
ครับเบิ่งธูปด้วยครับด้วย เอฟ ซี ครับผม
รอสักครู่
อ่าเป็นธูปของ ปู่พญานาคบ่ อยู่นี่ภูมิพญานาคดิ
อืม
จุดจุดธูปตรงจุดของปู่พญานาค
อืมฮะ
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผม อืม
ไปด้วยกัน
อืม อ่า อ่าลุ้นไปพร้อมๆกันครับเอฟซี
เสียงไม่ใช่หรอพ่อไว้
ครับ เสียบจอมปลวกกันแล้วได้วะนะ เนี่ย
ฝนตกไปบน
เออ
เขาดีบ่
เทิงๆคุณแล้วค่อยจะเห็นเนาะ
ปาดทั่ว
เออ
ข้างบนเลยเหรอ
เออข้างบนเลยข้างล่างมองไม่เห็นนะ อืม
ผมว่าถือฝนมาท่านถือฝน
เอาข้างๆก็ได้ข้างๆก็ได้เออ
ถือฝนท่าน เอานี่ละเอามองนี้นะ
เออ เออ
ทัดแก้วเอาตรงนี้ไว้นี่
โอ้ครับ อ่ะ
โอ้ยครับเนาะ
มันจะหัก รอพี่น้อง สมัยว่าพี่น้องเอ้ย
เออ ทิ้งไว้ซื้อกันเลยดอกเออ
ทิ้งไว้ละ เนาะ
แต่ว่าญาติโมใหม่อยู่นี่ฝนตก
อืมหน้าท่ามกลางฝนตกเนาะ
อืม
โอ้จอมปลวกยังยังใหม่ๆอยู่เลย
อืม
เอาอยู่แล้วพี่น้องพิงไว้เลย
โอ้ครับเอาลุ้นไปครับเอฟ
พิงวับไปเลย
ซี ครับผม
เอา
ลุ้นไปด้วยกันครับ
เอาบาดนี้ขึ้นยัง พูดไปจุดคน ที่เขียนของเขียนใส่
แรกเขาจุดธูปไว้แล้วครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่ากับบ่ทันในใหม่เบิดนอก เอฟ ซี ครับผมเฮากับเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าเลขธูปนี่สิเป็นตัวใดครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะ เลขธูปดอนปู่ตาจอมปลวกดอนปู่ตาครับ เอฟ ซี ผม สิได้ตัวใดเฮาก็จะเบิ่งเนาะครับเนาะ รอให้ธูปใหม่เบิดก่อนครับ เอฟ ซี ครับผมค่อยเข้าไป เดี๋ยวนี้กำลังถือฝนนะครับจากสารนี่ยักหน่อย นะครับนะเป็นเลขถือฝนครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ะ ต้องไปดูทีละช่องครับ เอฟ ซี ครับผม
ลุ้นครับ
กำลังลุ้นกันอยู่ อ่ะเบิ่งทีมงานกำลังลุ้นอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ คุณนะ โอ้
โอ้
ทีมงานกำลังลุ้นกันอยู่นะครับเนาะ
แตกแล้วปูเด้อ
เออคุณครับ
ยากซะเหลือเกิน
สามตัวแตก
เอาฝนตก อ๋อ
อ่ารุ่นเลขธูปดอนปู่ตาไปพร้อมๆกันครับ
อื
เพราะว่ามันหน่อยเนาะครับเนาะต้องให้ทีละ
ม
ช่องเข้าไปตั้งกล้องใกล้ๆได้ตัวใดก็สิเขียนบอกด้วยครับเด้อ
วันที่
อืม
สิบหก
อ่า
อ๋อครับผมเนาะ
อ่าครับผม โอ้นะคนกำลังเบิ่ง เบิ่งคนกำลังลุ้นเลขกันอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมนะ โอ้
งามหลายพี่น้อง
โอ้ที่
แต่ว่าตัวกลางนี่ก็ชัดไปไหนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้กำลังไหม้ฮอดตัวกลางตี เอา
ตัวกลางเนี่ย
กำลังไหม้ลงไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับผมที่ได้ตัวใดฮะถ้าเบิ่งพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับ
ไปสองชุดเลยพี่น้อง
อืมโอ้นะ
เป็นไปได้
เลขธูปดอนปู่ตาจะเป็นตัวไหนไปชมพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับผม
มามานี่
อืม
พี่น้อง นี่
ใกล้แล้วว่าสันว่าใกล้สิเบิดแล้ว
งามหลายงามหลาย
อืม งามหลายว่าสัน
อืม
อืม
ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจะเขียนแต่ชุดสามตัวให้
เออ เออ เอา ให้ออกสเตตฟัดได้แม่เนาะ
อืม
โอ้ขันออกสเตตฟัดนี่ง่ายปานยัง อืม
ตามที่ดูเนาะมาหาเนาะ
อืม
ตรงกลางนี่อาจจะบังจังหน่อย
อืม
เห็นว่าตัวกลางนี่น่าจะจะเลยเอากันให้จังหน่อยพี่น้อง
อืมเอา
อืมอืมเป็นยังไงคือว่าจากบางจักหน่อย
อ่ะ สองสามห้าสองแปดห้า
โอ้
สองสามห้าสองแปด
เห็นแล้วบ่
โอ้ออกไม่แล้ว
ห้าไป
โอ้ตู้ใหม่แล้วว่าสั้นว่าครับไปเข้าไปลุ้นน้ำกันครับ
ไม่แล้ว
เอฟ ซี ครับผมอืมเข้าไปลุ้นด้วยกันเนาะครับเนาะ อืม
เอา
ตัวเตรียมตัวครับ เอฟ ซี ครับผม เห็นตัวเลขแล้วเห็นตัวเลขแล้วบาทนี้ อืม
ลุ่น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 ครับผม
อืม
ต้องเอาเรื่องผู้ใดสิเห็นต่างกับพิจารณาเอา
อืม ครับผม
เพราะว่าฝนตกพี่น้องเปียก
ครับเราเดี๋ยวจะสรุปให้ได้ครับเด้อ
เออ อ่า ความเห็นต่างอาจจะมี นะครับเนาะตัวใดครับ เอฟ ซี ครับผมไป
เดี๋ยวจะสรุปให้ครับ
ตัวเลขเห็นแล้วท่านว่าเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้
อ่ะ
เอาเอาบาทนี่
ฮะ
ตัวใดล่ะ
เอา
โอ้โห
เอาเว้ยเอา
เอาเอาเอาบาทนี้ถึงคิวเราแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมอืม โอ้ เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ เอฟ ซี ครับผมเบิ่งเอา อืม
สรุปก่อนนะ
โอ้สองสามห้าสเตตอีเลีย ปัดโทสเตตเลยครับสองสามห้าเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
อย่าลืมกันด้วยนะพี่น้อง
อืมเออ
อาจจะเป็นแปดก็ได้พี่น้องตรงกลาง
เออ ห้าสามสองสองสามห้าเลยครับเด้อ เอฟ ซี ผมตรงใจ
ผมเนาะ
นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ ครับผม
แตกพี่น้อง
โอ้สองสามห้าสองแปดห้าคือว่า
อืม
อ่าอาจสามอาจจะเป็นแปดนั่นสันที
อืม
โอ้ครับผมครับเอาครับ เอฟซี
ตัดเอาเด้อตัดเอา
ตัดเอาตัดเอาเนาะครับเนาะ ชัดเจนนะครับเนาะ
แต่ว่างามงามพี่น้อง
เอฟ ซีครับผม
อ่ะ
เลขงามขนาดเนาะ
เลขงามขนาดเลย
เออ คันไรแต่กลับไปกลับมากอะสองสามห้าห้าสามสองสองแปดห้าห้าแปดสองครับพี่ผม
อืม นี่ซ้ำนั่น
ฮือห้าสำหรับเลขตัวนี้
เพราะว่ามากับฝนสายฝนชุ่มฉ่ำเย็น
เออครับผม อ่าเลขธูปจอมปลวกดอนปู่ตาครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทีมงานที่เป็น
อืม
เอ่อเอินอีหยังล่ะ
อืม
อืมเอา
หาให้แห้งๆมันๆพี่น้อง
ครับผม
อืมเรื่องบรรยากาศพี่น้อง